มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ World of Tanks นั่นเองนะครับในคลิปนี้ ซึ่งเกม World of Tanks นี้เป็นเกมฟรีนะครับคุณผู้ชมสามารถโหลดเกมผ่านลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับและแค่นั้นยังไม่พอคุณผู้ชมตอนนี้เกม World of Tanks ได้มีกิจกรรมนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่โดยจะมีการแจกโค้ดสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับนั่นก็คือโค้ด TANKTASTIC นั่นเองโดยจะได้รับไอเทมฟรีดังนี้คุณผู้ชมพรีเมียมแทง T127 ช่องเก็บรถถังพลรถถังพรีเมียม7วันนะครับแล้วก็500โกนั่นเอง เป็นไงอย่างสุดคุณผู้ชม เอาละครับแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าผมนี่ไม่ได้โหดเลยคุณผู้ชม จริงๆ แต่คิดว่าพอจะไปวัดไปวาได้อยู่นะครับ อ่ะได้เวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นกับรถถังคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ T78 นี่หล่อใช้ได้อยู่นะครับ ซึ่งคันนี้อยู่ในระดับกลางๆนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยคุณผู้ชมไปครับออกรบหน่อย มาพร้อมละ <laughs> เอาเลยครับคุณผู้ชมมากันแล้วกดทีในการระบุตำแหน่งหรือวางเครื่องหมายนะครับ โอเคเข้าใจนะครับ <laughs> คือทันเข้าใจหรือเปล่ายังไม่รู้เลยส่วนนี้ก็น่าจะเป็นพวกเพื่อนๆนะครับแหมมากันเยอะเชียวเอาเลยครับคุณผู้ชมไป แต่ระหว่างรอเนี่ยผมขอพูดแทรกนิดนึงหน่อยละกันนะครับคุณผู้ชม World of Tanks ฉลองครบรอบ10 ปีเป็นเกมที่ให้บริการมาอย่างยาวนานมีรถถังมากมายให้เลือกเล่นทั้งรถถังพิฆาตรถถังปืนใหญ่รถถังเบารถถังขนาดกลางและรถถังขนาดใหญ่นะครับเลือกเล่นแบบไหนก็ได้ให้ตรงตามสไตล์ของคุณจะขับวิ่งลุยแหลกซุ่มโจมตีด้วยแท็กติกยิงลอบสังหารจากระยะไกลแบบไหนก็ได้ตามสไตล์สนามรบขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะปีนภูเขาซ่อนตัวในป่าหรือขับตะลุยทะเลทรายก็เลือกมันได้ตามใจมีแผนที่มากมายหลายแบบให้เลือกเล่นนะครับรวบรวมพลไปบุกพร้อมกันวางแผนโจมตีได้หลากหลายแบบนะครับจากแผนที่มากกว่า40แบบ เล่นฟรีนะครับขอย้ำเกมนี้เป็นเกมเล่นฟรีใช้ความสามารถในการเล่นนะครับไม่ได้ชนะด้วยเงินเข้าร่วมการแข่งขันกับผู้เล่นมากกว่า100 ล้านคนทั่วโลกเพื่อวัดความสามารถของคุณนี่เป็นไง อย่างเอาคุณผู้ชมอ่ะไปลุยกันต่อนะครับ <laughs> เพื่อนฉีกขวาไปนะครับโอ๊ยตรงนั้นมีคุณผู้ชมเดี๋ยว ผมขอตามเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าผมไปเดี่ยวๆเนี่ยแล้วไปเจอพวกพี่แกเป็นฝูงเนี่ยผมอาจจะแตกนะครับ <laughs> อาจจะไม่ได้ลุยแหลกนะครับแต่อาจจะแตก อ่ะอย่างน้อยไปกับเพื่อนเนี่ย2 คันกำลังดีคุณผู้ชม ไปนำไปเลยเพื่อนผมขอตาม ตอนนี้ขึ้นมาบนเนินแล้วอันนะมุมไม่ได้คุณผู้ชมผมขอเข้าโขดหินก่อน <laughs> ไม่ได้นะครับไม่ได้อาจจะมีใครซุ่มอยู่ก็เป็นได้นะครับคุณผู้ชม จะเอ๋ มีปะ เหมือนจะไม่มีนะครับเหมือนจะมีแต่เพื่อนของเราทั้งนั้นเลยแถวนี้ <laughs> เพื่อนอย่าบอกนะว่าพวกนายยึดจุดนี้ไปหมดแล้ว นั่นไงคุณผู้ชมพูดยังไม่ทันขาดคำนะครับเฮ้ยโขดหินช่วยชีวิต <laughs> ชาร์จไหมเพื่อนจังหวะนี้ต้องชาร์จแล้วล่ะ เอาเลยครับเพื่อนไปแล้วขอตามนะครับต้องตามไปชาร์จโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนโอ้โห เดี๋ยวคือผมเริ่มหวั่นๆละไม่เอาดีกว่านะครับขอถอยก่อน เพื่อนยังเจอขนาดนั้นถ้าผมไปอีกนี่คือไม่น่ารอดนะครับเดี๋ยวอย่ามานะขอรอกำลังเสริมก่อนแป๊บ เอาอีกครั้งไหมเพื่อนเดี๋ยวคราวนี้ผมเข้าเป็นเพื่อน ฮะ ถอยเฉย คือเพื่อนไม่เอาแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยเอาละครับจังหวะนี้แหละเพื่อนมาเอาจังหวะนี้ไปเลยโดนกำลังเสริมมาแล้วไม่แหละที่ผมรอคอย ไหนไหนทำอะไรอยู่ไหน ยังไงไฟลนตูดไปสิ จะวัดปะล่ะจะวัดกับผมปะล่ะ ไหนเข้าวัดไปเถอะแก จะวัดใจกับผมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ มันยังเร็วไป เอาเลยครับคุณผู้ชมเหมือนว่าตรงนี้คือจะแตกกันหมดเลยถามจริงคือทีมนั้นนะแตกไม่ใช่ทีมผม <laughs> เดี๋ยวเลือดลดค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมจะบูมบามเหมือนตะกี้นี้ไม่ได้ละ <laughs> เอาตรงๆนะคุณผู้ชมคือตอนนี้ไม่มีใครไปยึดฐานที่มั่นของทีมนั้นละ <laughs> คือตอนนี้มีแต่คนตามหาคันที่เหลือนะครับ นั่นไงโผล่ออกมาแล้วนะครับ ไม่นะเพื่อน เหมือนจะอยู่หลังโขดหินคุณผู้ชม เสียดายอะโถเอ้ยแต่เหมือนว่าเพื่อนกำลังไปลุมละ2 คัน แตกเรียบร้อยนะครับไม่รอดอย่าบอกนะว่าชนะเลยใช่ไหม นี่ไงคุณผู้ชมหยุดโดยไม่มีอะไรกั้นขนาดนี้ <laughs> ชัยชนะแหมเกมไวคุณผู้ชมอย่างไว อย่างหรอกคุณผู้ชมมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ ผมพูดคำถูกไปเนี่ย <laughs> ยังไม่จบเพียงเท่านี้ น่าจะถูกอยู่นะ อ่ะเมื่อกี้นี้ผมใช้ T78 คันนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้ผมอยากจะแบบ ขอคันใหม่บ้างแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกก่อนคือตอนนี้เลือกไม่ถูกจริงๆจะเอาคันไหน ไหน คันนี้โดนใจผมอยู่คุณผู้ชมรถถังกลางชั้นยอด Panzer S35 นะครับแหมใช้ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอไปลุยกับ Panzer S35 คันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ออกรบนี่ เอาเลยครับคุณผู้ชมมากันแล้วครั้งนี้ผมขอใช้ยุทธการเดิมเลยคุณผู้ชมนั่นก็คือการตามเพื่อนครับ <laughs> เพราะฉะนั้น เขาแยกกันไป2ทางนะครับ ผมขอ ซ้ายแล้วกันนะครับขวาลายซ้ายดีคุณผู้ชม ไม่รู้ว่ามันอาจจะเลวร้ายก็ได้นะครับทางซ้าย <laughs> โอเคขอไปดูก่อนนะครับแหมแล้วแต่ละคันนี่ยังไว เหมือนเจอคุณผู้ชมเหมือนเจอแต่ผมไม่ได้เจอนะเพื่อนเจอ <laughs> โถเอ้ยคือเลือกมาทางซ้ายเนี่ยไม่มีใครให้ยิงเลยนะครับคุณผู้ชมเหมือนว่าจะไปอยู่แถวๆตรงกลางกันหมดไม่ได้การละผมขอเลี้ยวขึ้นตรงนี้เลยละกันนะครับ โถ ไหนมันต้องตรงนี้คุณผู้ชมเขาถึงจะเรียกว่าสมรภูมิรบ <laughs> เพื่อนโดนนะครับเมื่อกี้เพื่อน ตกใจคือเพื่อนโดนใช่ไหมไม่ใช่เพื่อนยิง <laughs> เดี๋ยวไม่ก็เฮ้ยแน่จริงออกมาสิ เรียบร้อยนะครับไม่รอด <laughs> คือผมยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ยถามจริง ขอสักหนึ่งบทเพลงหน่อยเถอะ <laughs> โดนอยู่นะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าโดนใคร <laughs> สงสัยจะเป็นคันที่เพื่อนกำลังยิงอยู่แน่นอนนะครับเอาสิ ไปไหนล่ะ คือ หาย คุณผู้ชมครับเหมือนว่าข้างหน้านี้ผมจะเจอตัวฟรีอย่าบอกนะว่าฟรีทั้งสองตัวเลย <laughs> อันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับเพราะฉะนั้นผมขอลองไปดูก่อนแล้วกัน นั่นไงเพื่อนของเรากำลังจะไปสอยแล้วผมขอเพื่อนผมขอตัวฟรี ไม่ใช่ว่าผมโผล่ขึ้นไปแล้วยิงผมนะ ยังไง ฟรี <laughs> ผมนี่ยังชอบคุณผู้ชม เขายังนิ่งนะครับคุณผู้ชมเตรียมตัวไปหายมบาลได้เลย <laughs> เอาเลยครับ อีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวใจเย็นไม่รอดนะครับเหมือนจะมี ด้านข้างคุณผู้ชมแหม นี่แน่โดนอยู่นะครับโดนอยู่เดี๋ยวนิ่ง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 นี่ <laughs> เก็บแหลกนะครับเขาเรียกว่าเก็บแหลกเดี๋ยวผมว่าผมจะไม่รอดละคุณผู้ชมเดี๋ยวขอผ่านไปก่อนพี่ผมขอผ่าน <gasps> ใจนี่สั่นตุบๆแหม ส่วนตัวฟรีอีกหนึ่งตัวผมคิดว่าน่าจะอยู่หลังโขดหินตรงนี้นะครับเอาเพื่อนเอา นี่คือซิ่งมาจากไหน ไม่อยู่เหรอ เมื่อกี้เพื่อนก็ผ่านมานะครับ อะ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าดำน้ำไปแล้ว เอ้ย ถามจริง เนี่ยคือทีมนั้นเขายังเหลืออีก2นะครับ อ้าวงงเลยผม ภาพอย่างสวยคุณผู้ชมนั่นมันนี่กระสุนเด้งออกเดี๋ยวยังไง มาวัดกันไปเลย แหมคิดจะมาเล่นกับผมเหรอมันยังเร็วไป100 ปีแหม เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งคันผมขอตัดออกไปเลยก็แล้วกันนะครับเพราะคิดว่ามันคงจะเป็นคันที่ดำน้ำอยู่ตรงนั้น <laughs> อันนี้ผมก็ลองมาคิดเล่นๆดูนะครับช่วงแรกผมคิดว่าพี่แกน่าจะมาแรงเกินไปนะครับเลยเทโค้งตกน้ำไปเลย ชนะสิครับแบบนี้รออะไรนี่ชัยชนะ อ่ะเมื่อกี้นี้ผมก็ได้เล่นยานพิฆาตรถถังไปแล้วนะครับ T78 กับรถถังกลางชั้นยอดนะครับ Panzer S35 แต่ครั้งนี้ผมขอลองมาเป็นรถถังเบาชั้นยอดบ้างแล้วกันนะครับนี่กับ MT Stuart คันนี้เลยคุณผู้ชมเอาละครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปออกรบกันเลย ภาพนี้อย่างสวยคุณผู้ชมสวยจริงเอาละครับคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลยยุทธการสยบรถถังตามเพื่อนจ้า <laughs> ซ้ายเยอะใช่ไหมผมขอตามไปทางซ้ายแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ไปกัน ทุกอย่างแน่นิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณผู้ชมไม่ใช่แล้วมันยิงมาแล้วยิงต่อไปเดี๋ยว ขอหน่อยแหมเจาะเกาะไม่ได้อะโถเอ้ย <laughs> แหมภาคอะไรเนี่ย เอาเลยครับคุณผู้ชมเหมือนว่าเพื่อนกำลังจะเข้ากันแล้วผมขอหน่อยละกันนะตรงนี้ยังไงเหมือนจะเกือบแตกหมดแล้ว ยิงไม่เข้าอีกแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวนี่คือ2ดอกยิงไม่เข้าโอ้โห3ดอกไปเลยคุณผู้ชม <laughs> ไม่นะ โถเอ้ยแตกเฉยแต่ผมยิงไม่เข้า อย่างน้อยตรงนี้ผมก็ต้องเก็บได้สักหนึ่งคันแหละคุณผู้ชมมานี่เรายิงเข้าเต็มเต็ม เฮ้ยไม่รอดนะครับเจอขนาดนี้ <laughs> เหมือนว่าผมจะเป็นคนปิดฉากนะครับเมื่อกี้นี้ถือว่าใช้ได้อยู่อ้าว ชนะเฉย <laughs> เกมเร็วจริงๆนะครับคราวนี้ อ่ะพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับคุณผู้ชม <laughs> และขอย้ำอีกครั้งนะครับ World of Tanks PC โหลดเล่นฟรีได้แล้ววันนี้โหลดได้เลยตามลิงก์ด้านล่างใต้ description นี้นะครับมีไอเทมโค้ดแจกฟรีด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า